สวัสดีครับกลับมากันอีกแล้วครับวันนี้ก็มาตามคำสัญญาที่วิดีโอที่แล้วได้เกริ่นไปว่าครับว่าจะเอา Google Form กับ Google Sheet มา match กันเพื่อให้ Google Sheet เก็บข้อมูลจาก Google Form ที่มีการส่งข้อมูลเข้ามานะครับถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ครับผมต่อจากวิดีโอที่แล้วที่เราได้ทำการ Copy Form ออกมาหลายๆฟอร์มนะครับซึ่งวิดีโอนี้ก็จะทำการ ลิงก์ตัว Google Sheet กับ Google Form เข้าให้เพื่อเก็บข้อมูลการกรอก Google Form มาไปไว้ใน Google Sheet ด้วยนะครับเพื่อการดูย้อนหลังอะไรพวกนี้อธิบายให้ฟังแบบชัดเจนก็คือตัว Google Form จะแสดงข้อมูลออกมาเป็นกราฟให้เราดูเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้แต่ตัว Google Sheet นะครับจะเก็บข้อมูลแบบละเอียดนะครับก็คือบรรทัดต่อบรรทัดเลยครับว่าเป็นอะไรอะไรอย่างไรแต่ละคนที่กรอกเข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นยังไงครับผม ครับอันดับแรกครับเราอยู่ในหน้าจอของตัว Google Form นะครับแล้วเราออกไปที่ตัว Google Sheet นะครับโดยการพิมพ์ไปว่า Google Sheet นะครับขึ้นมาครับเราเข้าไปอันแรกก็ได้ครับอันที่สองก็ได้ครับผมขอเลือกเข้า อันแรกแล้วกัน ครับมันก็เข้ามามันก็จะถามกับแบบตัว Google Form ครับว่าจะใช้เป็นธุรกิจหรือแบบบุคคลเราก็เลือกเป็นบุคคลไปครับผมขออธิบายอย่างนี้นะครับก็คือตัว Google Sheet กับตัว Google Form จะให้ลิงก์กันอ่ะมีอยู่สองแบบครับคือแบบที่หนึ่งเราสร้าง Google Sheet ขึ้นมาก่อนแล้วก็เอาชีตไปลิงก์กับตัว Google Form กับเราไม่ต้องสร้างเรากดให้มันสร้างใหม่ณตอนที่เราทำตัว Google Form เดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะทำทั้งสองแบบให้ดูเลยครับผม อันดับแรกเดี๋ยวผมขอทำแบบเราสร้างตัว Google Sheet ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วผมจะไปอธิบายต่อในการสร้างแบบไม่ต้องสร้างรอครับผม เรากดที่เครื่องหมายบวกของ Google Sheet ครับผม ครับผมแล้วเราตรงนี้ครับนะครับ Spreadsheet ไม่มีชื่อตัวเนี้ยเราเปลี่ยนไปเลยครับ ดับเบิลคลิกไปคุมแถบแถบฟ้าเงี้ย แล้วเราก็ลบไปครับอย่างของผมผมใช้เป็น RiD Finity แล้วกันนะครับ จะได้เอาไปลิงก์กับ RiD Finity หนึ่ง นะครับแค่เท่านี้ครับเพียงพอแล้วเราทำแค่หน้าเปล่าๆแล้วก็ตั้งชื่อแค่นี้พอแล้วครับแล้วเราก็ไปตัวที่ฟอร์มของตัว RiD Finity หนึ่งครับ ครับผมพอมาถึงตรงนี้ครับเราเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเราเข้ามาที่หน้าการตอบรับนะครับตรงนี้ตรงนี้ครับที่มีสีเขียวๆคล้ายๆกากบาทเนี่ยเรากดเข้าไปเลยครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาว่าเราจะสร้างใหม่หรือเอาแบบที่เราสร้างรอไว้แล้วแล้วเรากดอันที่สองครับที่เราสร้างรอไว้แล้วเรากดเลือกครับผม มันก็จะลิงก์มาหาชีตที่เราใช้อีเมลเดียวกันนะครับในการเข้าทั้งตัวฟอร์มทั้งตัวชีตนะครับที่เราได้สร้างเมื่อกี้นะครับมันก็ทำการค้นหาครับผมเมื่อมันหาเจอแล้วเราก็เลือกไฟล์นั้นครับเมื่อมันขึ้นหน้าจอนี้นะครับมันจะเห็นได้ว่าจะมีตัวชีตที่ขึ้นว่า RiD Finity หนึ่งตัวนี้ที่เราได้สร้างรอไว้แล้วครับเรากดไปเลยครับ ดับเบิลคลิกก็ได้หรือกดแล้วก็เลือกก็ได้นะครับ ผมใช้เป็นการดับเบิลคลิกเข้าไปครับ มันก็จะทำการลิ้งค์ข้อมูลครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันจะโยงมาที่ตัวชีตของ RiD Finity เลย ซึ่งมันก็จะมีเวลาประทับนะครับ เวลาประทับตรงนี้ก็คือเวลาที่มีการส่งเข้ามานะครับมันจะแตกต่างกับตัวเวลาที่เราใช้พิมพ์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถกำหนดเองได้ แต่ตรงเวลาประทับตัวเนี้ยมันเป็นแบบ real time ณตอนนั้นที่เรากดไปมันจะบันทึกไว้ณเวลานั้นคือเวลาที่บันทึกนะครับผม ก็คือจะเป็นตรงนี้ครับ ตัวตรงนี้ครับก็จะมีลิงก์ให้เราเข้าไป คลิกเข้าไปแล้วจะไปที่ Google Drive ตัวรูปภาพที่เราทำการส่งเข้ามาครับครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการสอนวิธีการลิงก์โดยไม่ต้องสร้างตัวชีตรอครับผมจะขอใช้เป็นตัว RiD Finity สอง กับ RiD Finity สาม นะครับผม ตัวชีตตัวนี้นะครับ ผมขอกระบาดออกไปที่เราสร้างรอผมจะไม่ใช้ละ ผมมาที่ RiD Finity สอง ครับ แล้วก็มาที่การตอบกลับตัวนี้ แล้วเลือกแบบเดียวกันครับ สีเขียวตัวนี้ กดไปนะครับ แล้วก็ใช้อันแรกครับที่เขียนว่าสร้าง Special Sheet ใหม่นะครับ ตัวนี้ แล้วเราตั้งชื่อว่าอะไรครับ ผมขอไว้ใช้ว่า RiD Finity สอง นะครับผม กดสร้างไปเลยครับ เท่านี้ครับ มันก็จะสร้างขึ้นมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้ เป็น Special Sheet ที่เขียนว่า RiD Finity สอง ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังไม่มีการส่งข้อมูลใดๆเข้ามา เพราะเราเพิ่งสร้างกันไปเมื่อวิดีโอที่แล้ว ยังไม่มียังไม่ได้มีการส่งข้อมูลใดๆเข้ามา ก็จะเป็นมีแค่หัวข้อ แล้วก็ตรงนี้ก็จะว่างอยู่ครับ ไม่มีอะไรครับ ก็มีแค่หัวข้ออย่างเดียว ครับเดี๋ยวผมจะลองแบบอันนี้ให้ดูในตัว Google Form ที่สามครับ ก็คือเข้ามาที่การตอบกลับนะครับผม แล้วก็เลือกสีเขียวตัวนี้ครับผม เลือกอันแรกครับผม แล้วก็กดสร้างอ่ะตรงนี้ก็คือเราแก้ไขชื่อตรงนี้ก่อน ผมใช้เป็น RiD Finity สาม แล้วกันครับ แล้วก็กดสร้างไป ครับ แล้วรอสักพักมันก็จะเด้งตัวชีตขึ้นมาก็จะได้แบบนี้ครับผม Google Form ที่เป็น RiD Finity สาม ตัวนี้เรายังไม่ได้ทำการส่งข้อมูลใดๆก็จะเหมือนตัว Google Form RiD Finity สอง ก็คือจะมีแค่ตัวหัวข้อไม่มีข้อมูลที่เราส่งมาครับ การลิ้งก์ตัว Google Form กับ Google Sheet ก็จะมีเท่านี้ครับ ส่วนวิดีโอหน้าผมจะทำการให้มันแจ้งเตือนผ่าน Line ครับ เวลาเราพิมพ์ข้อมูลเสร็จมีการส่งกดส่งกด Submit เนี่ยให้มันเก็บข้อมูลไปที่ Google Sheet ด้วย ให้มันเก็บข้อมูลไว้ที่ Google Google Form ด้วย แล้วก็ให้มันแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์ไปที่ตัว Line นะครับ Line แบบที่เราใช้กันนะแจ้งเข้ากลุ่มก็ได้ แจ้งเข้าส่วนตัวก็ได้ เดี๋ยวลองชมกันในวิดีโอหน้าครับผม ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับวิดีโอที่ได้ดูกันไปไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แค่เรา คลิกแค่ไม่กี่ทีเราก็สามารถทำให้ Google Form กับ Google Sheet มันเชื่อมโยงกันแล้วก็นำมาปรับปรุงใช้งานกันได้แล้วนะครับ แล้วก็วิดีโอนี้ก็ถ้าเกิดเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งและกดทั้งหมดเพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่สำหรับช่อง RiD Finity ที่จะส่งให้เพื่อนๆนะครับยังไงก็ติดตามชมกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ